สวัสดีค่ะ พบกับลูกแก้วกรกมลชิตพงศ์นะคะ และเรื่องราว Luxury Wow ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้ตื่นเต้นไปกับความหรูหราอย่างแน่นอนค่ะ และพูดถึงเรื่องราวของเพชรนะคะ ก็คือสุดยอดอัญมณีที่ใครๆหลายคนต้องการ อย่างเช่นคำพูดที่ว่าเพชรคือเพื่อนที่ดีที่สุดของผู้หญิงนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะลูกแก้วก็มีโอกาสได้มาสัมผัสกับเครื่องเพชรสุดอลังการค่ะ ของเศรษฐีนีไฮโซแถวหน้าของเมืองไทยนะคะ ดูจากบรรยากาศเพนท์เฮาส์ที่นี่แล้วหลายคนคงจะจำกันได้นะคะ วันนี้ค่ะลูกแก้วได้รับเกียรติจากคุณสุมณีคุณเกษม เดี๋ยวเราไปชมเครื่องเพชรเซตใหม่ล่าสุดของเธอกันเลยดีกว่าค่ะ
คุณสุมณีคุณเกษม เป็นหนึ่งในผู้นิยมสะสมเครื่องเพชรตัวจริงเสียงจริงคนหนึ่ง ซึ่งมีการสะสมเป็นคอลเลกชันมากมายหลายชิ้น แต่ละชิ้นนั้นล้วนแต่มีความพิเศษ ได้มาด้วยความชอบในดีไซน์ที่แปลกตา และมีความโดดเด่น เช่นเข็มขัดทองคำฝังทับทิม เป็นของเก่าในสมัยราชวงศ์โมกุลที่ได้มาจากอินเดีย นอกจากจะใช้คาดเอวแล้ว ยังมีฟังก์ชันพิเศษใช้เป็นมงกุฎได้อีกด้วยค่ะ ชิ้นงานอีกชิ้นที่มีความสวยงามและประณีต ก็คือต่างหูทับทิมฝังแบบ Invisible โดยไร้หนามเตย แต่อัญมณีทุกเม็ดจะเรียงต่อกันอย่างแนบสนิท เป็นผลงานจากเวนคิปอแพลซึ่งเป็นคอลเลกชันระดับประมูลเลยทีเดียวค่ะ
และตอนนี้นะคะลูกแก้วก็มาอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของลูกแก้ววันนี้แล้วค่ะ คุณสุมณีคุณเกษมค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
โอ้ยคุณสุมณีคะแสงเพชรแยงตามากเลยค่ะ เครื่องประดับมากมายเลยนะคะ วันนี้ที่เห็นแวบวับอยู่ในตัวท่านวันนี้นะคะ
ค่ะ พวกนี้ก็เป็นของเอ่ออะไรนะคะ เป็นระดับ D color ละ
ดี color
แล้วก็แล้วก็ flawless flawless หมายถึงไม่มีตำหนิเลยนะคะ ไร้ตำหนิแล้วก็จะคัดการเจียระไนเนี่ยก็เป็นสอง
ค่ะ
excellent
ค่ะ
คือเอ่อมันเป็น fancy shape
ค่ะ
ทุก shape ที่ที่เพชรจะมีนะคะ ก็มีรูปหัวใจน้ำน้ำหยด
อืม รูปหัวใจ หยดน้ำค่ะ
สี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็มาคีกลมอะไรเนี่ยนะคะ
สี่เหลี่ยม แสบตาค่ะคุณผู้ชม ค่ะ
ค่ะ
และในส่วนของแหวนนะคะ
นี่ก็สั ห้าแหวนก็เช่นกันค่ะ เป็น D color flawless หมดนะคะแต่เป็น fancy shape ค่ะ
เป็น D color เหมือนกันอืม อืม
นี่ก็
อันนี้ได้มาพร้อมกันหมดเลยไหมคะ
เนี่ย
หรือว่า
ไม่อะค่ะ นี่นี่เอ่อ เส้นสร้อยนี่มีสิบหกเส้น
สิบหกเส้น
ดิฉัน ค่ะดิฉันก็สะสม
เฉพาะข้อมือนะคะ
สะสมเพชรอยู่ประมาณสองปีกว่าจะได้นะคะกว่าจะ
สองปี
ค่ะกว่าจะได้ขนาดเดียวกันน้ำนะคะสะอาดบริสุทธิ์อย่างนี้นะคะค่ะ
อ๋อ ค่ะ และในส่วนของสร้อยคอล่ะคะ
สร้อยคออันนี้เป็นของคาเทียเก่าค่ะ
อันนี้มีความพิเศษยังไงบ้างเอ่ย ค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะท่านเรียน
อันนี้เป็นไข่มุกธรรมชาติค่ะอันนี้เป็นไข่มุกธรรมชาติ
เม็ดเล็กๆนี่เป็นไข่มุกนะคะคุณผู้ชม
ค่ะไข่มุกธรรมชาติ
อืม แล้วก็ประดับด้วย
นะคะ ค่ะแล้วก็เพชรค่ะแล้วก็แพลตินัมนะคะ
เพชรข้างล่างใช่ไหมคะ อ๋อ และในส่วนของเส้นนอกนี่ล่ะคะ
ค่ะเส้นนอกนี่ก็แค่ onyx เฉยๆค่ะค่ะ
อืม คร่าวๆค่ะ
ค่ะ
สำหรับมูลค่าเอาเฉพาะที่มีอยู่ตรงนี้เลยค่ะ พอจะ
อ่าโอ้
ตีเป็นมูลค่าได้ไหมคะท่านคะ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
ก็เยอะอยู่
ค่ะเกินร้อยล้านแล้วนะคะเฉพาะที่
เกินร้อยล้านแล้วนะคะสำหรับ
ที่ที่ข้อมือเฉพาะแค่ข้อมือนะคะค่ะค่ะ
D Color อ๋อ อยากสอบถามเจาะลึกอีกนิดนึงค่ะอย่าง
อ๋อ
D Color นี่คือเป็นการแบ่งเกรดยังไงบ้างคะ
เป็นค่าแบ่งเกรดนะคะก็เพชรที่สะอาดขาวสะอาดบริสุทธิ์ที่สุดเรียกว่า D color
ค่ะ
D E F G นะคะ
อ๋อไล่เรียงลงมานะคะ
ค่ะค่ะค่ะก็ไล่ลงมานะคะก็จะเป็นขาวขาวสุดแล้วก็ถ้าเผื่อยิ่งเป็น
อื ม ค่ะ
type ทู เอ type ทู บี ด้วยก็จะยิ่งมีความประกายมากขึ้น
อืม ค่ะ
พิเศษซึ่งมีประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในโลกนี้นะคะเพชรเนี่ยแม้กระทั่งจะระดับนี้แล้วจริงแต่ถ้าเผื่อเป็น
อืม ค่ะ
type ทู เอ type ทู บี แล้ว
อืม ที่พิเศษสุดๆจริงๆ
ก็จะยิ่งพิเศษสุด
ก็ยิ่งหายากก็ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ใช่ไหมคะ
หายิ่งหายากใช่ใช่ค่ะ
แล้วในส่วนของชุดนี้ล่ะคะ มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ชุดนี้ก็เป็นเพชรดำนะคะเพชรดำ
เพชรดำ เพชรดำ
ค่ะ
เพชรดำนี่คือ
เพชรดำนี่คือเพชรเนี่ยธรรมดาต้องสะอาดสุดใช่ไหมคะก็ถึงจะเป็นที่นิยมแต่ถ้าหมดถ้าดำเนี่ย
ใช่ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ดำจริงๆเป็นสกปรกมากๆเนี่ยยิ่งมันจะยิ่งดำยิ่งดำก็ยิ่งดี
อืม ยิ่งดำก็ยิ่งดี
สกปรกก็จะต้องให้สกปรกมากๆจริงๆที่สุดค่ะ
ที่สุด ใส่ก็ใส่ที่สุดสกปรกก็สกปรกที่สุดมูลค่าก็จะเพิ่มมากขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะก็จะเพิ่มมากขึ้นไปอีกค่ะค่ะ
อ๋อ เซตนี้เป็นของอะไรคะท่านคะ
อันนี้ก็ อันนี้เป็นของโมวาดนะคะ
อืมเข้าเซตกันทั้งหมดมีกี่ชิ้นคะเนี่ย
ค่ะ อ่าก็มีคอมีข้อมือต้มหูต่างหูนะคะ
ข้อมือ ค่ะ
ส่วนกำไลนี่ไปได้มาจากเกาะอารูบ้าค่ะค่ะ
อืม เครื่องประดับมากมายเยอะแยะขนาดนี้
นะคะ ค่ะ
มีวิธีการดูแลรักษาหรือว่าจัดเก็บยังไงบ้างคะท่าน
ค่ะ เดี๋ยวฉันจะเก็บไว้ในถุงพลาสติก
ไม่น่าเชื่อค่ะคุณผู้ชมจริงหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะเพราะว่า
อืม
มีพ่อค้าเพชร
ค่ะ
ใหญ่ที่มีชื่อนะคะอยู่ที่นิวยอร์กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ชื่อมิสเตอร์เฟร็ดเลตันเนี่ยนะคะก็เป็นคนรสนิยมสูงมากเลยมากแล้วเขาก็ชอบไปประมูลไปกับดิฉันเนี่ยนะคะแข่งกันบ้างอะไรกันบ้างนะคะอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็สอนให้เวลาจะเดินทางเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ แข่งกันบ้าง ค่ะ
ก็หาถุงพลาสติกใส่
เหมือนซิปล็อกอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าใช่ค่ะเนี่ยแล้วมันจะไม่
อ๋อ
bulky คือไม่ไม่ได้กินเนื้อที่
ไม่ให้เป็นค่ะ
ไม่กินเนื้อที่เพราะฉะนั้นเอาใส่ไปเยอะเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ
อืมแยกเป็นชิ้นๆป่ะคะ
ถ้าเผื่อเป็นกล่องกล่องอย่างเงี้ยคุณนึกภาพเลยืนะสี่ห้ากล่องก็โอ้โห
อ ม
เยอะแยะหนักด้วยอะไรนะคะ
อ๋อแล้วมันจะไม่เป็นรอยอะไรใช่ไหมคะ
อ่าแล้วไม่เป็นรอยอะไรนะคะ
แล้วอยากจะทราบถึงวิธีการประมูลเครื่องประดับของท่านค่ะว่าท่านมีวิธีการประมูลยังไงบ้างคะส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ ในการประมูลเนี่ยนะคะก็เริ่มต้นเราก็ต้องไปดูของจริงก่อน
ค่ะ ให้เห็นก่อนว่าลักษณะเป็นยังไง
นะคะให้เห็นก่อนว่าเป็นยังไงนะคะธรรมดาเขาจะบริษัทประมูลเขาจะโชว์ประมาณสามวันอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะมีแบบประมูลออนไลน์ด้วยไหมคะ
แล้ว ออนไลน์คงไม่มีค่ะแต่ว่าใช้โทรศัพท์ได้
ออกหมายถึงโทรศัพท์อืม
คือหมายถึงหลังหลังจากเราเห็นเห็นของแล้วแล้วเรามีแคตตาล็อกอยู่ก็ในมือแล้วนะคะถึงเวลาเขาจะโทรมา
เราต้องเห็นของก่อนใช่ไหมคะอืม ค่ะ อืม
หาเรา แล้วเราก็ประมูลทางโทรศัพท์ได้ ในใจเราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าเราจะสู้ถึงแค่ไหนใช่ไหมคะ
และนี่ก็คือความหรูหราอลังการนะคะ เหมาะกับช่วง Luxury Wow ของเรามากๆเลย ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณสุมณีคุณนักเกษมอีกครั้งนะคะ ที่เปิดบ้านให้เราได้มาเยี่ยมชมแล้วก็สัมผัสความอลังการแบบนี้อีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
และช่วงต่อไปนะคะ ไปพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของพี่หนิงเสรชัดในช่วง Jet Set Life ค่ะ